<coughs> โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับGrand Theft Auto V นะครับกับ GTA San นะครับอยู่กับผม KenInZoo นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา เล่นอะไรก็ไม่รู้ให้ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรเล่นเนาะก็ จะมาอัดคลิปแบบเป็น ใช่ครับคนส่งพิซซ่าก็แล้วกันนะนี่ เป็นคนส่งพิซซ่านะครับ E อันนี้ผมก็เล่นเป็นออนไลน์นะ GTA ออนไลน์ จะเป็นคนส่งพิซซ่านะทำภารกิจแบบส่งพิซซ่าเฉยๆแหละ ไม่มีอะไรมาก โอเค จุดแรกนะครับ โอเค <coughs> ก็จะหาวิธีปิดเพลงได้ โอเคแล้วงั้นไปก่อนเลย บ้านแรกก็ขอใกล้ๆก่อนนี่ตรงนี้เลย โอเคปะไปกัน อ๋อ ผิดเลนเหรออ๋อผิดเหรอ อ๋อ มีลัดตรงนี้อยู่ มีทางลัดตรงนี้อยู่น่าจะได้อยู่แหละ โอเคครับ นี่ครับ โอเค ตรงนี้แหละ โอเค มันก็จะเป็นจุดสีเหลือง อ่ะ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ <coughs> Yes thank you โอเคปะเราไป ส่งที่ต่อไปเลยก็แล้วกัน ได้เงินมาแล้ว ตรงไหนอ่ะโอ้ยโคตรไกลอ่ะ เย็ด อะไรวะ ไกลจัดอ่ะ โอ้ แมปก็สุ่มมาแบบไกลเกิน ดูรถผมด้วย
You lazy people.
เดี๋ยวลัดมาเลยก็แล้วกัน แล้วก็ต้องเลี้ยวตรงนี้นะ เออขอโทษขอโทษขอโทษ เบรกไม่ทัน ลงไปใช่ปะ โอ้ยต้องลงไป เอ้าเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาก็ได้
Like, what happened last
โอเค น่าจะตรงนี้แหละเนาะ ใช่ไหม อ๋อ โอเค บ้านนี้ โอเค ก็ ฮัลโหลพิซซ่ามาส่งแล้ว ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวผม ไม่ ไกลจังวะ ต้องขึ้นรถก่อน โอ้ย อุ๊ย ตรงนู้นอันนี้อะไรวะไม่เข้าใจอ่ะมันคืออ๋อลูกศรคนเหรอใช่ไหม เนี่ย ใช่ไหมเป็นคนทั้งหมดในเซิร์ฟใช่ปะไม่รู้อ่ะ แต่ผมอยู่ ร้านพิซซ่าอยู่ตรงไหนโอ้โหร้านพิซซ่าอยู่ตรงนี้อ๋อตรงไหนอ๋อ ตรงนี้แหละ อ่ะเราไปกัน เดี๋ยวเราขอ mark จุดก่อน mark จุดก็จะไปใกล้สุดนะไอ้ตรงนี้ก่อนโอเคเส้นตรงไปเราไปกัน อะไรอ่ะ โอเคตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียวจะถึงละ โอเค ส่งถึงหน้าบ้านพอดีครับ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ พิซซ่ามาส่งแล้วครับพิซซ่า ขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ต่อไป เดี๋ยวมันต้องขึ้นรถก่อนวะ จะได้เห็นจุด เราอยู่ตรงนี้โอเคต่อไปก็ หลายโค้งไหม ช่างมัน ช่างมันหลายโค้งอยู่ ก็ออกเลยครับ ออก
Damn you, man.
อะไร ไม่ออกเองเนาะ งั้น ขอเอ้าอะไรวะลืมดู ฮะ เอ้าเหรอ สูตรมันยังไงนุ้ย น่าจะโค้งตรงนี้แหละ โว้ย อุ๊ย แม่ขับรถไม่ระวังด้วยดิ เวลาหลุดตำแหน่ง ได้ไหม ไปได้อยู่นะสวย ไปต่อ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคตอนนี้เราก็ส่งได้3แล้วเหลือที่สุดท้าย อยู่ตรงไหนหนอนี่เหรอ ซอยนี้ใช่ไหม
We almost out of weed.
อ๋อโอเค อยู่แถวนี้แหละ เว้ยตรงนี้สวัสดีครับพิซซ่ามาส่งแล้วครับพี่ <coughs> โอเคขอบคุณ ไปกันต่อ จุดสุดท้ายแล้วสินะ โอ้ทำงานมาเหนื่อยมากเลย โอ้ย โคตรไกลอ่ะ ไกลชิบหายอ่ะ
Aren't even buying this shit too.
ไป ยาวๆ มาแข่งกันมา เฮ้ย รถส่งพิซซ่าผมเร็วกว่า แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ อุ้ย เต็มๆเลยเมื่อกี้ อะไรวะ เลี้ยวกันมันๆโอเค เอ๊ถึงแบบดิฟมาเลย รอยยางเต็มเลย โอเคครับ พิซซ่ามาส่งครับ <coughs> ต้องเสียงใครมันกรี๊ดเนี่ย โอเค ภารกิจสำเร็จนะครับ สวย ตอนนี้ก็เลเวล9แล้ว เอ้า ฮัลโหล เอ้า อะไร ขโมยกระเป๋าเหรอครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอ้า เกิดอะไรขึ้นหรอ ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ สำหรับพนักงานส่งพิซซ่านะครับ ก็ได้เงินมาค่อนข้างที่จะก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับเกม GTA V นะ สวัสดีครับ